ครับผมนะครับต่อมานะครับ Low cost Cosplay
ถ้ามาลุคเนี่ยค่ะใส่สูทเท่ๆแบบนี้คนอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาสักเท่าไหร่ เพราะว่าปกติค่ะคุณชาโชติพัฒน์ในลุค Amazing เกินจริงมากกว่านะคะ เราจะเห็นแบบนั้น เดี๋ยวก็จะโคฟเป็นตัวการ์ตูนบ้าง เดี๋ยวจะโคฟเป็นของใช้หรือว่าคนดังบ้าง ไปจนถึงเป็นสิ่งของก็มีนะคะ สมกับเป็นเจ้าของเพจดัง
สวัสดีครับ
Lowcostcosplay ค่ะ
ติดตามอยู่ฮะ
ล่าสุดได้รางวัลคุณผู้ชมเป็น Best Creator Performance on Social Media สาขา Art and Design งานวาดและการออกแบบนะคะ
เฟี้ยวครับ เฟี้ยวฮะ
จาก Thailand Social Awards ครั้งที่ สิบสาม ค่ะ นับไปนับมาค่ะคุณชาเขารังสรรค์คอนเทนต์ในเพจมานาน
ยิ้มสวยๆกับกล้องตรงกลางเลย
สิบสอง ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่ยุคที่ content creator ยังไม่บูมมากนัก แรกเริ่มก็คิดไอเดียจากการจัดแต่งคอสเพลย์คนเดียวค่ะ ช่วงหลังนี่แหละถ้ามีคู่ใจมาช่วยออกไอเดียก็จะเน้นน่ารักขึ้นนะคะ น้องแมวค่ะ แถมช่วยแต่งช่วยวาดให้ด้วยนะคะ บางทีค่ะมีผู้ช่วยมา นับมาถึงตอนนี้ก็ปรับตัวไปเยอะเหมือนกัน คุณชาเขาเล่าว่าแต่ก่อนเน้นงานละเอียดค่ะ ปล่อยมาทีมีจึ้งนะคะ แต่ว่าตอนนี้มาเน้นงานไวงานฮาที่แม้อาจจะไม่ละเอียดเท่า แต่ก็ได้กระแส ซึ่งลูกเพจก็มีต่างชาติเยอะค่ะ หลายคนมาแลกเปลี่ยนไอเดียวิธีคิดนะคะ ไปจนถึงถามเลยก็มีว่า เอ้าทำไมของที่ใช้แต่งคอสเพลย์มันแพงสวนทางกับชื่อเพจล่ะคะ
เพราะว่าคนที่ติดตามผมก็เป็นชาวต่างชาติเยอะ บางทีเขาก็มันก็ได้แลกเปลี่ยนนะ มันอย่างอย่างบ้านเราอ่ะไข่อ่ะมันไม่ได้แพงเนาะผมเคยเอาไข่มาคอสกลับกลายเป็นว่าคนอเมริกาเขาคอมเมนต์มาว่าเขาเขาเขาคอมเมนต์มาบอกว่าเฮ้ย คุณไอ ไอพ็อปที่คุณเอามาใช้อ่ะมันแพงนะทำไมคุณเอามาใช้ชื่อเพจคุณชื่อเพจ Lowcostcosplay ไม่ใช่เหรอผมก็ไม่เข้าใจมันแพงยังไงก็เลยแลกเปลี่ยนกันกลายเป็นว่าผมเพิ่งรู้ว่าอเมริกาขายไข่ไก่แพงมาก มันมีหลายคนที่เลิกทำสิ่งนี้เพราะว่าเรื่องนั้นครับเรื่องตัวเลข แต่ผมกลับไปคิดวันวันแรกของผมอะ วันแรกที่ผมเปิดเพจอะผมไม่เคยคิดเรื่องพวกนี้เลยไง ทำไมเราไม่คิด กลับไปคิดแบบนั้นล่ะ เราทำเราเริ่มทำเพราะเรารู้สึกมีความสุขหรือเปล่าแค่นั้นเอง ก็เลยทำมาเรื่อยๆไม่ต้องอยู่ทำ สิบสองปี สิบสองปีมันคือชีวิต
ถึงจะกดดันกับการที่ต้อง create content ทุกวันตอนเช้าค่ะ แต่เพราะทำมานานจนชินแล้ว แล้วก็ยังมีความสุขอยู่นะคะ จึงทำให้คุณชาโชติพัฒน์ยังคงสนุกกับการทำงานที่ยึดเป็นอาชีพหลัก
เหมือนฮะ คนกับความตลก
ซึ่งทุกวันนี้ค่ะก็แบ่งเวลาส่วนหนึ่งนะคะหนีจากการทำงาน
แบบมากๆเชิญกล่าวเลยแล้วกันนะครับ
สวัสดีครับขอบคุณนะครับ
ไปเน้นฝึกสมาธิด้วยค่ะ
Thailand Social Award นะครับครับ